ก็จะเห็นว่าเนี่ยคือเขาก่อนทำเขามีปัญหาเรื่องจมูกสั้นมากนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ปลายเหินนะพูดง่ายๆนะครับ แล้วมองหน้าตรงเนี่ย
แล้ว ตรงนี้ก็ล้างมากเลยค่ะ
เออใช่ไหมเรารู้สึกไม่สบายจมูกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมันล้างมันตึงใช่
มันมันตึงเนาะ เออเพราะฉะนั้นเพราะ
มันก็ทำให้คิ้วเราชนกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่พอหลังจากแก้ด้วย ซี่โครงตัวเอง อันนี้เราแก้ด้วยซี่โครงตัวเองนะกี่กี่สัปดาห์นะอันนี้
อันนี้แค่สิบวันค่ะอาจารย์
สิบวันได้ไหม
สิบวันใช่ไหมฮะสิบวันนี้เราเห็นเลยว่านี่ปลายจมูกเขามี
ใช่ค่ะ
volume ขึ้นมาชัดเจน เราดูรูปเทียบกับรูปนี้นะเห็นไหมก่อนทำเห็นไหมจมูกสั้นๆลันๆนะครับ ตอนนี้เนี่ย
แล้วก่อนทำเวลารูปอย่างนี้มันจะชาๆใช่ไหมแต่ตอนนี้มันก็ไม่ชาใช่อันนี้มันเป็นของเรามันก็ไม่ชาใช่
ใช่ รู้สึกเลยนะ รู้สึกเป็นเนื้อตัวเองใช่ ครับ
อืมดีงาม
ดีมาก
อืม
สิบวันยังตรงนี้ยังบวมอยู่นะฮะ อันนี้บวมนิดนึงตรงพอผ่านไปสักพักสามสี่เดือน
ค่ะ
ตรงนี้จะซอฟตัวลงนิดนึง เกิดมุมที่ธรรมชาติกว่านี้ แต่หมอให้ดูความปลายจมูก ปลายจมูกนี่คือปลายจมูกธรรมชาตินะครับ ดันยาวพุ่งขนาดนี้ไม่มีคำว่าทะลุ เพราะว่าเป็นซี่โครงตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือซี่โครงตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นแบบนี้ เราจะใช้ซี่โครงตัวเองมาดันปลายตรงนี้นะ ตรงนี้ก็เป็นซี่โครงตัวเองนะ เพราะงั้นเนี่ย ไม่มีคำว่าอักเสบทะลุ อยู่กับเราไปตลอดชีวิต
โอเค
อ่า เห็นไหม
จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนเนาะ
ใช่ จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เห็นไหม เราเห็นรูปเดิมเห็นไหม หน้าตรงๆเห็นไหม
อืม
หน้าตรงจมูกสั้นมากนะฮะ พอตอนนี้ดูปิดดูจมูกชัดเจนนะครับ อ่า ประมาณนี้หมอว่าทรงใช้ได้นะ ทรงใช้ได้ รอเข้าที่กว่านี้สักหน่อยจะดีนะครับ
ค่ะ